โอ้ยอดงามเลยครับ ครับผมก็สวัสดีตอนสายๆครับผมเมื่อนี้ก็ เข้าป่าคือเก่าพี่น้องครับหาอยู่หากินเอ้าหลังจากที่ผม ไปหาหน่อไม้นะครับหาหน่อไม้ไฟแล้วก็ได้อีลอกมา แล้วก็ลองขึ้นภูเบิ่งพี่น้องครับมาหาเก็บผักหวานหม่องเก่านะ บ่รู้ว่ามียอดบ่แต่ว่า นี่ ย่างมานี่ พอแล้วพี่น้อง นี่ครับผมผักหวาน โอ้ยยอดงามๆเลยครับ นี่เด้อ มันอยู่หม่องเดียวกันครับกับป่าหน่อไม้ผมก็เลยย่างขึ้นมา เก็บเอา งามๆเลยครับ เพีย ผักหวานทั้งนั้น นี่เด้อผักหวาน ต้นน้อยพี่น้องเป็นผักหวานไฟไหม้ที่กำลังปงนะต้นใหญ่มันบ่ค่อยมี ก็มีต้นน้อยๆแล้วก็เลี้ยม เทียละประมาณส่ำนี้ครับส่ำนี้ก็ถือว่าหลายเติบแสดงว่าบ่มีคนมาเก็บ ฮะพี่น้องเขาย่างเข้าไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆครับผม ลองย่างเข้าไปในในนี่ครับป่า จากคลิปล่าสุดที่ผมเก็บนะครับ วังกลางเดือนเนาะกลางเดือนมีนาพี่น้องครับ ก็ยังแห้งแล้งอยู่กลับมาคราวนี้ครับผ่านไปประมาณสิบกว่ามื้อพี่น้องครับเขียวเบิดละนี่ครับ ป่าแล้วก็ธรรมชาติก็เริ่มฟื้นโตนะครับ กอเพชรก็เริ่มเขียวนะครับจากที่ถูกไฟไหม้ดำๆ ใบไม้กระโปรงไม้เขียว สดชื่นแล้วครับเอาย่างหาผักหวานไปนี่พี่น้อง ย่างนำทางดอกครับย่างง่าย นี่ทางเขา นี่ครับสังเกตว่ากอเพกนะครับมันเริ่มเขียวแล้ว เขาสิหาต้นผักหวานได้ยากขึ้น ก็ต้องจำไว้ครับผม ต้องจำมองมันไว้ ตอนแรงๆนี่ก็อีกต้นหนึ่งครับที่ผมจำได้ พอมียอดอยู่ครับ หลายหลายยอดอยู่ ผักหวานหน้านี่ก็ยังแซ่บอยู่พี่น้องครับถ้าฝนตกใส่หลายๆมันก็แข็ง แตกนะครับแรงๆนี่ยอดมันอ่อนแกงแซ่บครับผม ถ้าฝนตกใส่หลายมันก็ เป็นด้านๆไปครับผม นี่ครับพอได้แกงอยู่อ่ะหาต่อครับผม ทางหน้านี่ก็เป็นอีกต้นนึงครับ อืมยอดบ่หลาย สงสัยคนเก็บดูครับยอดต้นนี้ นี่ครับ บ่หลายบันได ผมคิดว่ามันสิหลายได้ต้นเนี่ยเพราะว่ายอดน้อยมันหลายว่างั้น ยอดงามครับ นี่ครับผม สองสามต้นอยู่ทั้งหน้านี้ครับ เดี๋ยว ลองเบิ่งมันแตกยอดบ่ อู้หลายยอดอยู่ครับผม นี่ต้นน้อย เสียงไก่ปลานะครับ เท้งเขา เอาต้นนี้ก่อน นี่ครับ ยอดงามๆเลย นี่ ที่ยอดอวบ เก็บครับ อ่านี่ครับผม โอ้ยอดงามเลยครับ เอาหาต่อครับ นี่ข้างหน้านี้ต้นนึงครับ อู้ยอดหลายเลยครับ ฮ้อนแดด ครับแต่ยอดงามๆ นี่ครับผม เอาละ ผักหวานต้องใส่ถุงนะครับ มันยังไม่เหี่ยว ใส่กระตาใส่ ถุงพายกับเหี่ยว ไปต่อครับผม ต้นหนึ่ง อันนี้ยอดบ่หลายครับ สองยอดสามยอด ทั้งเท้งนี่อีกต้นหนึ่งนะ ถ้าจำบ่ผิด มียอดบ่ โอ้ มันมียอดครับผม นี่สองต้น ยอดเหียน ต้นหนึ่งครับ ยอดบ่หลายดอก สองสามยอด หลังจากคลิปนี้คือสิปล่อยให้มันใหญ่นะครับ ปล่อยธรรมชาติ นี่ครับ ปลาก็เริ่ม เขียวแล้วครับ หน้าฝนมากอะค่อยถ่าเก็บเห็ดรถครับแถวนี้ เห็ดออกดีนะ เห็ดทอบแล้วครับก่อนหมู่ หรือว่าเห็ดเพาะ ต้นนี้บ่มียอด นี่ครับ สังเกตยากหน่อยนึงครับผม ถ้าเพกมันได้ขึ้นล่ะ นี่ต้นหนึ่ง บ่หลายยอด แก่แน่ละ ฮะ นี่ครับผม แก่แล้วครับต้นนั้น ปล่อยไว้ดีกว่า ไปต้นไม้ครับ สองสามต้น ยอดหลายอยู่ครับ โอ้ ต้นนี้ยอดงามเลยครับ อึ๊บ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งครับ ส่วนมากสิแก่เบิดนะครับ ต้นนี้แก่แล้ว นี่ครับผม ข้างหน้านี่ สองสามต้น มียอดอยู่ครับ บัวลายยอด นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง โอ้งามๆเลยครับต้นนี้ อ่อนๆเลยครับต้นนี้ นี่ งามมากครับผม อีกต้นหนึ่ง สามสี่ยอด นี่ครับ โอ้ยอดงามอยู่ครับตอนแรกว่ามันจะแก่เบิดนะครับแต่ ยังบ่แก่พี่น้องครับยัง อ่อนๆอยู่ อีก นี่ครับ สองยอด แก่เบิดแล้วครับ ดอกกระเจียว เอา กินกับแจ่วพี่น้องครับ เมื่อนั้นเอาไป กินกับแจ่วปูแซ่บอยู่ครับ แต่ว่ามันล้างยากแน่นะเอาไปเมื่อนั้นเป็นดินครับ อันนี้สะอาดดีอยู่ กำลังพอดอกเดียว นี่ครับต้นหนึ่ง โอ้หลายยอดอยู่ครับ โอ้ถ้าจำต้นบ่ได้นี่บ่ได้กินครับมัน เขียวไปน้ำน้ำกันเบิดครับช่วงนี้ สังเกตยาก อ่อนๆอยู่ครับ ว่ามันสิแก่กับยอดพอได้อยู่ เนี่ย แถวนี้มีหลายต้นอยู่นะ ไปใส่เบิด เริ่มจำบ่ได้แล้วครับหายากแล้วครับ นั่นเด้ ต้นหนึ่ง ยอดบ่หลาย สองยอดสามยอดหนึ่งครับ เบื้องต้นทั้งหน้า อยู่ใส่ละ เด้ สี่ห้ายอด นี่ครับ เริ่มหาบ่เห็นแล้ว สามยอดครับผม โอ้นี่อีกต้นหนึ่ง สองยอด แก่แล้วครับ แก่ ต้นนี้ก็แก่ เกี่ยวบ่เห็นครับต้นนี้ ต้นมันเตี้ย มียอดอยู่ครับยอดอ่อนๆ นี่ครับ <laughs> สองยอดครับผมต้นนี้ เก็บไปก่อน จำต้นมันบ่ได้นะครับช่วงนี้มันหายากแน่นะครับเพราะว่า ข้างล่างมันเริ่มเขียวคือกันเบิด ยอดเดียว นี่ต้นนึง สองยอดครับไหล ผักหวาน ต้นนี้ สองสามยอดคือกัน นี่ อันนี้แตกใหม่ๆเลยครับ อีกสองสามยอด ครับผมนี่ครับแนวใดก็ได้พ่อแกงครับพี่น้องครับผักหวานก็ <laughs> จำต้นบ่ได้นะครับเพราะว่า ตอนยาเพกมันออกนี่หายากเติบครับผมเพราะว่ามันเขียวคล้ายๆกันครับเขียวคือกันเบิดเขาก็สังเกตยากนะครับถ้าจำต้นบ่ได้ก็ หาบ่ค่อยพออ๋อพอละพี่น้องพอได้แกงเบิ่งผลงานครับผม นี่ครับ ผักหวานยอดยังอ่อนงามอยู่ครับ ถึงแม้ว่ามันจะโดนแล้วก็ มันมียอดใหม่ๆเขาเก็บอยู่ นี่ แกงหนึ่ง ดอกกระเจียวก็บ่เห็น มันบ่ค่อยหลายครับ แต่ก่อนมันหลายหลายพี่น้องครับ ดอกกระเจียวเดี๋ยวนี้ มันยากหายากเนี่ย เพราะว่า คนขุด ขุดไปขายนะครับ ขุดหัวมันไปขายตลาดผมเห็นอยู่ ทั้งเที่ยผมก็เจอนะ แต่แกงหนึ่งอยู่พี่น้อง อ่ะก็สิฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผม ก็เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปหาอยู่หากินทางใดก็ ฝากติดตามครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ ทางลงครับผม อีกประมาณสิบนาที ต้นไม้ก็ เขียวแล้วครับผม ฝนตกมาวันนี้ก็เก็บเห็ดครับ ต่อไป